แล้วมาบัดนี้พี่น้องเอ๋ยนนทใจใจเกินลอยบ่ยอมถอยยังคือเก่า น้อคุณแม่บ่ท่านยกธงขาวยังสืบสานน้อต่อเนื่องด้านลำเลืองแม่นต่อก่อน แล้วลำสังวาสกาฬสินธุ์สำนวนกาเต้นก่อนแค้นได้รองมาประสาน เสียกลายเป็นตำนานคันบ่จานดอกลงไว้ มรดกอีสานไทย ก็คือหมอลำเลืองจะได้ลาภาษาทิน เสียงปงล่างเสียงพิน เอาไหม <laughs> ว่าเดี๋ยวเรา
ทำไมก็เริ่มไม่เลย
เริ่มไม่ได้บ่
อืม
ได้ไหม หนังสืออ่านหนังสือ พี่น้องเอ๋ยนนทใจใจเกินลอยบ่ยอมถอยยังคือเก่า น้อคุณแม่บ่ท่านยกธงขาวยังสืบสานน้อต่อเนื่องด้านลำเลืองแม่นต่อก่อน ลำสังวาสกาฬสินธุ์สำนวนกาเต้นก่อนแค้นไล่รองมาประสาน เสียกลายเป็นตำนานกันบ่จานดอกลงไว้ แล้วมรดกอีสานไทย ก็คือหมอลำเลือง สิสุนพันกันถิ่มปล่อย ลำเป็นเรื่องเป็นเล่าวมีบทก่อนกาบซอยพญาน้อยต่อยใส่น้ำ หมอลำหมู่ปัจจุบัน ลืมของดีคาลำไปลำใส่นอแก่น ลืมเสียงพินซ้อแคนผู้ฟังได้เศร้าจาง แล้วไปลำใส มีแต่โฆษณาอ้างในคนฟังนั้นหลงเสือ รุ่นซุปเปอร์มาเฟียหมอลำดีหาโลกไปคุยโมอวดเจ้าของนนทชัยกาฬสินธุ์ กลับมาแล้วพี่น้องผลงานเด่นที่เจนจัด ท่านเป็นมวยบ่ได้เป็นมวยวัดค่าตัวรอเป็นล้าน แล้วมรดกเมืองอีสาน ก็คือหมอลำเลืองจะได้ลาภาษาทิน เสียงโปงลางเสียงพินเสียงแก้นลมพัดเผาเป็นมูลเขาเข้าอีสาน จำได้บ่หมอลำโลทุกทุกท่านลำสังวาสกาฬสินธุ์ อย่าจะลืมเสียงพิณกล่อมแคนกันลายน้อย ลำใส่แคนลายซอยคือโบราณมันจังแม่น ไปลำใส่ออกแขน ไปลำใส่นกกีตาร์ คือผีมา หอดผู้ฟังหวังแน่นเชีย โอ้ยละนอละนา